ทำไมถึงมาปลูกอ้อยใส่วงล้อยางรถครับ
อ๋อที่ถามว่ายางรถเนาะ
ครับ
ยางรถมันก็ดูแลหญ้าวัชพืชง่ายเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็เวลาให้ปุ๋ยให้น้ำมันก็ง่าย เวลาให้น้ำน้ำมันก็จะอยู่ข้างในนี้แหละ
ครับผม
ครับ และหญ้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาให้เขาขึ้นไปเลย
อืม
เวลานานๆเราก็มาตัดออก
ครับ
ครับตัดออกมันจะไม่โดนต้นอ้อย มันไม่จะไม่สูญเสียไปเลย
เราปลูกในวงล้อยางรถแบบนี้
ครับ
อ้อยจะอยู่ได้นานกี่ปีครับ
ตกไปสี่สี่รุ่นแล้วครับ
สี่รุ่นแล้ว
นี่รุ่นที่สี่ครับ
ครับ เขาก็ยังเจริญเติบโตได้ดีเนาะ
ครับยังเจริญเติบโตได้ดีจนกว่า ผมว่าจนกว่า ขี้วัวขี้ควายจะเต็มยางรถเลยนะ
อืม ตัวนี้คือเราไม่ใช้
คิดว่านะ
อ่า ปุ๋ยเคมีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่ครับ
ใส่แต่ปุ๋ยคอก
ใส่แต่ปุ๋ยคอกครับ ใส่ไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าปุ๋ยคอกจะเต็มยางรถ
อืม
น่าจะประมาณนั้นเลยนะ
โอ้ ประหยัดมากเลยเนาะ
อันนี้รุ่นที่สี่
ครับ
น่าจะได้สักได้นะ สามถึงสี่รุ่นอีกเนาะสามรุ่นได้
ครับ
รวมแล้วก็ประมาณเจ็ดรุ่น